ผลลัพธ์และผลผลิตจากโมซ่าเม็ดฟู่คู่ใจเกษตรกร วันนี้ผมมาพาพี่น้องมาชมนาข้าวครับ ด้านหลังที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ คือรวงข้าวสวยๆกำลังเป็นเม็ดเต่งเม็ดเต็มเมล็ดเต็ม ยาวเป็นคืบแล้วไม่มีเมล็ดลีบพี่น้องครับ นั่นเป็นความจริงนะฮะของพี่น้องเกษตรกรที่กำลังจะเก็บเกี่ยวกันในวันนี้ ดีใจนะฮะเกษตรกรบอกนะโมมาดูหน่อยสิเนี่ยเรื่องจริงข้าวได้ไร่ละเกวียนกว่าอยากจะมาดูกับตาอยากจะมาเห็นกับตัวนะที่พี่น้องเอ้ยมันสวยงามอลังชังอลองช่องเนี่ยอยากให้ดูเหลือเกินเอากองสาดดูไปนะพี่น้องเมล็ดเป็นเมล็ดข้าวเป็นลวงลวงลวงละหม้อกอละเกวียนนี่แหละของจริงนะพี่น้องโมซ่าสิครับใช้วันนี้ดีวันนี้ใช้วันนี้ร่ำรวยมั่งคั่งเป็นเศรษฐีวันนี้แน่นอนนี่นะโม confirm นะโมการันตีอยากได้ของจริงของแท้แน่นอนก็ยกหูโทรศัพท์ จับเบอร์โทรกดหากันเลยเจ้